ปมสัมพันธ์หนูแหม่ม แหม่ม คัทลียา ไม่พูดถึง สิบสอง ปี เป็นอีกหนึ่งดาราและพิธีกรสาวมากความสามารถ นั่นคือแหม่ม คัทลียา แม็กอินทอช กับหนูแหม่ม สุริวิภา กุลตั้งวัฒนา ซึ่งได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังห่างหายกันไปกว่า สิบสอง ปี โดยในรายการทั้งคู่ปลดล็อกและสวมกอดกัน หลังจากไม่ได้กอดกันมานาน จากจุดเริ่มต้นเมื่อ สิบสอง ปีก่อน มีข่าวว่าแหม่ม คัทลียาตั้งท้องก่อนแต่ง และด้วยความที่ทำรายการคู่กันในสมาคมชมดาว หนูแหม่มก็เลยออกมาปกป้องน้องสาวสุดที่รัก ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ท้อง ไม่ได้เบนโล แค่อ้วนเท่านั้นเอง และเหตุที่น้องแหม่มบอกใครไม่ได้ว่าท้อง เพราะตอนนั้นเธอได้รับความนิยมอย่างมากจนได้รับฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง โดยทั้งคู่ไม่ได้คุยกันเท่ากับอายุของน้องแม็ก บุตรชายของแหม่ม คัทลียา หลังจากหนูแหม่มโวยสื่อว่าน้องรักแค่อ้วน แต่หลังจากนั้นแหม่ม คัทลียาก็ตั้งโต๊ะแถลงว่าท้องได้ห้าเดือน ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นความบาดหมางในครั้งนั้นในทันที ล่าสุดได้เปิดใจว่ามันข้ามช็อตนั้นมาแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเอากลับมาพูด จริงๆแล้วความรู้สึกกับลูกๆของน้องแหม่มสำคัญที่สุด ทุกคนอยากถามว่าต้องมีการคุยอะไรกันไหม ต้องปรับความเข้าใจกันไหม หนูแหม่มกล่าวว่าปัจจุบันน้องเขาก็โตขึ้นทุกวัน เขาอ่านหนังสือได้ ถ้าความรู้สึกของน้องถูกกระทบโดยสื่อ หรือว่าความที่น้องไม่เข้าใจ มันจะกลายเป็นว่าต้องมาเล่าให้น้องๆฟังกันใหม่ แต่กว่าที่จะเล่าหรืออธิบายให้น้องฟัง เวลามันก็เนิ่นนานเกินไป อะไรที่มองข้ามไปได้ ก็ขอให้มองข้ามไป เพื่อที่ว่าปัญหาที่มันเคยเกิดจะได้ไม่เป็นปัญหาใหม่ เรียกว่าจบกันด้วยดีนะคะ